เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยตำรวจเอกปานเมืองหลวง รองสารวัตรสอบสวนสน.ธรรมศาลา ได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ถูกรถไม่ทราบชนิดเฉี่ยวชนเสียชีวิต จุดเกิดเหตุเลยปั๊มน้ำมันเชลล์ถนนบรมราชชนนี ทิศทางด้านขาออกมุ่งหน้าถนนกาญจนาภิเษก แขวงสาราธร เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูและแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครเดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุ พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีแดง ล้มตะแคงอยู่ในช่องทางคู่ขนานเลนที่สอง สภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตร พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย สภาพศีรษะแหลกเละ อายุ สิบหก ปี นอกจากนี้ยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย ซึ่งเป็นคนขับรถจักรยานยนต์คนเกิดเหตุ บาดเจ็บที่ขาด้านซ้ายหัก เจ้าหน้าที่อาสาสมัครให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลศิริราช ทั้งนี้ทางพนักงานสอบสวนจะทำการสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง และจะตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด บริเวณใกล้เคียงเพื่อหารถคันก่อเหตุมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป ในเบื้องต้นได้ให้อาสาสมัครนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราช ก่อนให้ญาติติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวคุณชุติเดชฝั่งทน